เนี่ยคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าจะสอนว่าอะไรตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่นั่นแหละคือหลักสัจจะความจริงของโลก คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของสัจจะความจริงของโลกเราอย่าลืมว่าธรรมะในโลกนี้ธรรมชาติในโลกนี้ที่พวกเราเคยได้ยิน topic ว่าธรรมะคืออะไรอะนะที่คำถามพระปีนเสาไฟชอบตั้งคำถามกับอาจารย์พระว่าธรรมะคืออะไรปัจจุบันนี้ธรรมะคืออะไรนี่ล้าสมัยไปแล้วนะ บาลีคืออะไร ล่าสุดกูไปออกรายการโหนกระแสมีนี่ให้กูท่องภาษาบาลีกลางรายการแล้วนะ ให้ท่องศีลแปด ถ้ากูท่องไม่ได้เนี่ยแสดงว่ากูรักษาศีลแปดไม่ได้แล้วนะทุกวันเนี้ย วันนี้อาจารย์เจอพระอาจารย์สมบุญเนี่ยอาจารย์นิมนต์ท่านไปบรรยายธรรมที่อาจารย์จัดปฏิบัติธรรมวันนี้ 2,000 กว่าคน ท่านก็บอกว่าโอ้ยโยมอาจารย์นี่อดทนมากนะถ้าเป็นอาตมาจะพูดเล่นๆเฉยๆเอาหมายถึงว่าท่านบอกว่าถ้าเป็นอาตมานะอันนี้แซวๆกันพูดเล่นๆกันถ้าโยมอาจารย์เบียร์มีแบบอัตตาซะหน่อยนะ อาตมาว่า โยมอาจารย์อาจจะพูดว่าแล้วอย่างนี้คนที่เขาเป็นใบ้อะแสดงว่าเขารักษาศีลไม่ได้ใช่ไหม เพราะอะไรก็คนเป็นใบ้มันท่องภาษาบาลีไม่ได้อะใช่หรือเปล่าแสดงว่าคนเป็นใบ้มันรักษาศีลไม่ได้เพราะมันท่องภาษาบาลีไม่ได้ นี่ครั้งหน้าถ้ากูออกรายการอีกกูจะก๊อปปี้คำพระอาจารย์เข้าไปกูจะไปฉากกลางรายการเลย <laughs> วันนั้นเนี่ยพระอาจารย์ชมอาจารย์ว่า วันนั้นคุณแพรรี่กับอาจารย์โยมอาจารย์เบียร์เนี่ยดีมากเลยสุขุมคัมภีรภาพไม่ด่าพระเลยดีมากเลยใจเย็นสุดๆยังชมกันพระที่วัดยังชมกันเลยดีมากเลยวันนั้นไม่ออกรุนแรงเลยอ๋อเปล่าครับเพราะว่าพระอาจารย์นั่งอยู่ด้วยไม่งั้นผมฉะเละไปนานแล้ว ถ้าพระอาจารย์ไม่อยู่วันนั้นโดนแน่นอน พระสันตินี่นะ วันนั้นอาจารย์มีนั่งออกรายการพระมี3รูปแต่อาจารย์เห็นแค่2รูปคือ1พระอาจารย์มหาวัฒนาปท9กับ2พระอาจารย์มหาสมบูรณ์อีกรูปหนึ่งกูไม่เห็น กูปวดประสาทมากปั่นประสาทกูสุดๆกูรู้สึกกูมาทำอะไรในรายการในวันนี้เนี่ยกูเลยออกรายการก่อนเลยวันนั้น ที่ออกรายการก่อนไม่ใช่เพราะว่ารำคาญนะไม่ใช่ติดงานไปออกอีกรายการในรายการสดเหมือนกันก็เลยต้องรีบออกจากรายการมันออกได้กันมาอยู่ได้แค่2 โมง มันรายการมันชนกันพอดีเพราะรายการของกระแสเวลาไปเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเขาจะกระทันหันมากเวลาโทรหาอาจารย์เนี่ยเขาจะโทรประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มทุกวันอ่ะสมมติพรุ่งนี้จะให้ไปออกรายการคืนนี้โทรมาแล้ว4 ทุ่ม โหนกระแสโทรมาแล้วแล้วเราก็ต้องแบบเราบางทีเรามีงานไงเราก็ต้องพยายามโยกเลื่อนงานเพราะว่าบางทีถ้าโหนกระแสมามันเป็นประเด็นสำคัญไงถ้าเป็นประเด็นสำคัญเนี่ยเราต้องไปชี้แจงเราต้องพยายามไปแจ้งคือถ้ามีประเด็นเนี่ยมันต้องไปเราพยายามจะขอเลื่อนเขาอย่างวันนั้นไปบรรยายโรงพยาบาลตำรวจอย่างเงี้ยแล้วเวลามันชนกันพอดีขอบคุณโรงพยาบาลตำรวจอุตส่าห์เลื่อนให้เลื่อนเวลาโยกไปเป็นช่วงเช้าแทนหรือช่วงบ่ายแทนอย่างเงี้ยให้อาจารย์ได้ไปออกรายการก่อนเพราะเขาเห็นว่าเราจำเป็นต้องไปเคลียร์นะถ้าเราไม่ไปเคลียร์มันยังเป็นดราม่าทางสังคมเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันวันนั้นก็จบด้วยดี พระที่โจทย์อาจารย์ก็เข้าใจกันแล้ววันนี้ก็เป็นกัลยาณมิตรต่อกันอาจารย์ก็มีความศรัทธาต่อท่านในวันนั้นคำถามคือเมื่อกี้กูพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เนี่ย กระโดดไปไหนก็ไม่รู้นะ เวลาเราประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต เราต้องรู้ให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วมันคือเราเอง ที่เป็นคนสร้างเหตุปัจจัยโดยอาศัยหลักคำสอนหลักสัจจะความจริงของโลกไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธมันตั้งขึ้นมาเพราะพระองค์เนี่ยทรงบัญญัติศาสนา บัญญัติความจริง อาจารย์สมมุตินะถ้าในโลกเนี้ยยังไม่มีศาสนาเกิดขึ้นในโลกสมมุติทุกวันนี้ศาสนาไม่มีแล้ว ไม่มีศาสนาพุทธ คำถามคือความจริงยังมีอยู่ในโลกนี้ไหม ถ้าไม่มีศาสนาพุทธความจริงยังมีไหม การเกิดการแก่การเจ็บการตายยังคงมีอยู่ในโลกไหมยังคงมีอยู่ในโลก แต่ไม่มีศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธหรือสัมมาสัมพุทธะจะเกิดขึ้นในโลกเกิดเพื่ออะไรเพื่อชี้อันเนี้ยเรียกจริง อันเนี้ยเรียกปลอมอันเนี้ยเรียกถูกอันเนี้ยเรียกผิดอันเนี้ยเรียกบุญอันเนี้ยเรียกบาป หลักการแบบนี้เรียกว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกเพื่อบัญญัติความจริง เพราะเราอะไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริง สมัยก่อนหน้าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาจึงมีลัทธิความเชื่อมากมายของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เขาเชื่อกันว่าไอ้สิ่งเนี้ยจริง แต่เมื่อพระเจ้าเกิดขึ้นบนโลกพระองค์จึงทรงบัญญัติความจริงว่าอันนี้สิเรียกว่าจริง อันเนี้ยเรียกว่าเชื่อ ดังนั้นศาสนาพุทธเกิดขึ้น ไม่ใช่ศาสนาที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยมายอมรับนับถือหรือเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ในโลกนี้ไม่ใช่ แต่ศาสนาพุทธเกิดขึ้นเพื่อให้พระองค์เนี่ยได้บัญญัติสัจจะความจริง จึงบัญญัติความจริงนั้นเพื่อให้พวกเราศึกษาเล่าเรียนจะได้เดินถูกต้องตามหลักสัจจะความจริงนั้นแล้วเดินออกจากสมมุติในความไม่จริงออกได้ ดังนั้นอย่างที่อาจารย์พยายามบอกสอนหลักคำสอนพระเจ้าอาจารย์พยายามบอกสอนหลักสัจจะความจริงว่าเฮ้ยการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักมันเป็นทุกข์นะ ถ้าเราจะยังคงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นของเราไอ้สิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์นะ เทพเทวาไม่สามารถดลบันดาลชีวิตเราได้นะทุกอย่างอยู่ที่เหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตของเรานะ การอ้อนวอนขอร้องการบนบานศาลกล่าวการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วการอ้อนวอนขอร้องดลบันดาลไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถช่วยเหลือในชีวิตเราได้นะ อาจารย์กำลังชี้ให้เห็นตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ส่วนใครจะเชื่อ ไม่เชื่อเป็นเรื่องของเราเองไม่เกี่ยวกับอาจารย์ไม่เกี่ยวกับคำสอนไม่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนได้ถ้าเราศรัทธาในคำสอนพระองค์ได้ เราจะได้ประโยชน์ที่ตัวเองแต่ถ้าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธาแต่เราเชื่อศรัทธาในสิ่งอื่นก็แค่เชื่อศรัทธาในสิ่งอื่นไปไม่มีใครว่าอะไรเลย ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามบอกพยายามสอนตามหลักคำสอนพระเจ้าเพื่ออาจารย์ต้องการชี้แจงหลักความจริงเท่านั้น เพื่อให้เรารู้ว่าในโลกเนี้ยความจริงมันเป็นแบบนี้เพราะพระพุทธเจ้าเราเนี่ยเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุไม่มีใครรู้ยิ่งกว่าพระองค์ แล้วพระองค์ทรงรู้ยิ่งรู้พร้อมคำสอนของพระองค์เนี่ยไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุด สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ สมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมหมดแล้วไม่จำเป็นต้องบัญญัติเพิ่มไม่จำเป็นต้องตัดทอน ทุกอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ตามหลักเหตุหลักผลเราจึงเชื่อมั่นในหลักคำสอนของพระองค์ได้เลย อาจารย์พูดมาเนี่ยใกล้ไปหมดเวลาและอีกประมาณ10 กว่านาทีเนี่ย พวกเราเริ่มเห็นสัจจะความจริงในการใช้ชีวิตว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องยากมันคือการใช้ชีวิตในปัจจุบันของพวกเรา เพราะชีวิตของพวกเราคือความจริงธรรมะของพระองค์คือความจริงความทุกข์ในชีวิตเราเป็นเรื่องจริงการเสียใจในชีวิตเรามันเป็นเรื่องจริงความสุขบ้างไม่สุขบ้างมันก็เป็นเรื่องจริง การร้องไห้น้ำตาไหลก็เป็นเรื่องจริง การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกก็เป็นเรื่องจริงความรักเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลกก็เป็นเรื่องจริง มันจริงทั้งหมดเลยและพระองค์ทรงสอนความจริงเหล่านี้ให้เรายอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ แต่ถ้าเราสอนแล้วได้ยินได้ฟังแล้วแต่เรายอมรับตามความเป็นจริงไม่ได้ก็ทำอะไรทุกข์ต่อไป คำถามคือทำไมเราถึงยอมรับความจริงไม่ได้เพราะเราไม่ยอมรับในสิ่งนั้นว่ามันจะเดินจากเราไป เราไม่ยอมรับความจริงว่าไอ้แฟนเราที่นั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะนอกใจเราได้เราไม่ยอมรับ เพราะเราเห็นว่าเราคิดว่ามันจะยังคงรักเราตลอดไป เราไม่ยอมรับว่าวันหนึ่งคนที่เรารักมาก สุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นแม่พ่อจะเป็นบุตรธิดาญาติสาโลหิตพี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชายเรา ไม่คิดว่าวันหนึ่ง เขาจะตายจากเราไปเราไม่ยอมรับในสิ่งนี้เมื่อวันหนึ่งเขาตายจากเราไปเขาพรากจากเราไปเขาเดินออกจากชีวิตเราไป ถูกไหม ถูกถ้ายอมรับความจริงได้จะทุกข์น้อยมากแต่ถ้ายอมรับความจริงไม่ได้ก็ทุกข์ต่อไป พระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามให้เราเชื่อในสิ่งใดไม่เคยห้ามให้เราเนี่ยพอใจหรือไม่พอใจในสิ่งใดแต่พระองค์เนี่ยทรงอะไรทรงให้เราเนี่ยยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นเอง ใครอ่ะที่ไม่ยอมรับความป่วยไข้ของตัวเองยอมได้ไหม คำถามคือเราไม่ยอมรับหรอกความป่วยไข้ สุดท้ายเราจะป่วยแน่นอนไหมป่วยแน่นอน ใครในที่นี้มีใครอยากเป็นมะเร็งไหม มีป่ะขอดูมือหน่อยสิ ไม่มีเลยเหรอ สักคนไหม เอาสักโรคหนึ่งก็ได้นะมีใครอยากป่วยไข้ไหม ไม่มีใครในที่นี้อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบ้าง ขอดูมือหน่อยมีไหมอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโอ้โหทำไมบานเนี่ยทำไมถามว่าเป็นโรคมะเร็งไม่เอาทำไมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเอาอ่ะ ทั้งที่มันก็เป็นสิ่งที่ได้มาสู่เราเหมือนกันนะ เห็นป่ะเราไม่ยอมรับความเป็นจริง ความจริงคืออะไร เรามีโอกาสเป็นโรคมะเร็งแน่นอน คืออะไรโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะโรคมะเร็งหรือโรคอะไรก็ตามเรามีความป่วยไข้เป็นธรรมดาเราไม่ยอมรับเห็นป่ะ เราไม่ยอมเลือกโรคภัยเราไม่อยากได้ไม่อยากได้แต่มันจะได้แน่นอนไหมมันได้แน่นอนหนีไม่พ้นไม่อยากได้แต่ได้แน่แต่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยปัญญาอ่อนเลยนะมโนพบเลยว่าชีวิตเนี่ยบางคนเกิดมายังตายอ่ะยังไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตายแล้วเกิดใหม่จะได้มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าไหนใครในที่เนี้ย น่าจะถึง100 คนแล้วหรือเปล่าเนี่ย น่าจะ100 กว่าคนแล้วเนี่ย ใครบ้างเคยถูกรางวัลที่หนึ่งขอดูมือหน่อย มีไหม ไม่มีเห็นไหมตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ ยังไม่มีถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำแต่ทำไมเราบอกว่าเราอยากได้ในสิ่งนี้ทั้งที่มันเป็นเรื่องไม่จริงสำหรับชีวิตเรา แต่ความเจ็บปวดได้ไข้เนี่ยมันจริงแน่นอนแต่เรากลับไม่อยากได้ความจริงเราอยากได้คำหลอกลวง เวลาเราอยากจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะมันจะเริ่มปรุงแต่ถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งเวลาซื้อลอตเตอรี่นะเดี๋ยวถ้าถูกยัดใส่กระเป๋าซื้อมาแล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้จะเอาไปใช้หนี้ตรงนั้นจะเอาไปโปะตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอเวลาเงินเหลือปุ๊บฉันจะเอาไปสร้างบ้านฉันจะจ่ายหนี้ มึงถูกหรือยังคำถาม มึงยังไม่ถูกด้วยซ้ำแต่มึงจินตนาการไปหมดแล้วมึงจะหมดหนี้หมดสิน แล้วสุดท้ายไปคาดหวังในสิ่งที่มีจริงไหมไม่มีจริง อันนี้จังไม่เที่ยงมากเลยแต่สิ่งที่จริงแน่ๆคืออะไรเกิดแก่เจ็บตายพัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก การเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลตีอกชกตัวจะเป็นจะตายเนี่ยสิจริงแต่ยอมรับไหมไม่ยอมรับนั่นแหละในโลกเรามันจึงทุกข์เวลาไม่ถูกหวยทุกข์ไหม ทุกข์ แล้วบอกเวลาเข็ดกูเข็ดแล้วกูไม่เอาแล้วแต่ไงงวดหน้ามึงเตรียมซื้อใหม่หาเลขใหม่อีกแล้วแต่ตอนแรกบอกเข็ด เข็ดไหมไม่เคยเข็ดเห็นไหมเราไม่เคยหลาบจำกับความทุกข์ซ้ำๆซากๆในการใช้ชีวิตของเราเราไม่เคยจดไม่เคยจำเลย ทุกข์ซ้ำๆทุกข์บ่อยๆทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์ซ้ำทุกข์ซาก เราทุกข์จากสิ่งเหล่านี้ตลอดสังสารวัฏอันยาวนานในการเกิดการแก่การเจ็บการตายเราไม่ใช่เกิดตายครั้งแรกนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเอาสัตว์ทั้งโลกเนี่ยนะ แล้วเอาต้นไม้สัตว์ทั้งหมดในโลกนี้เลยนะสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยมนุษย์ทั้งหมดแล้วเอาต้นไม้ทั้งโลกมาเหลาเป็นไม้เสียบลูกชิ้น แล้วเอาสัตว์ทั้งโลกเนี่ยเอาไม้ที่มีต้นไม้ในโลกเนี่ยมาเสียบสัตว์ทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกเชื่อไหมว่าต้นไม้เนี่ยที่เอามาเหลาเป็นไม้เสียบสัตว์เนี่ยเสียบไม่พอสัตว์บนโลก สัตว์บนโลกมีมากกว่าต้นไม้บนมหาปฐพี มากมายมหาศาล การเกิดการตายของสัตว์เนี่ยมันเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏเนี่ยไม่มีวันจบวันสิ้นเลย พวกเราทุกคนไม่ว่าจะเคยเกิดเป็นอะไรก็ตามเราเคยเกิดเคยแก่เคยเจ็บเคยตายเคยร้องไห้น้ำตาไหล จากการพลัดพรากผิดหวังจากของเป็นที่รักมันนับไม่ถ้วน เราเคยเกิดเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาเป็นคนพิการเราเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ต้องไปให้เขาฆ่ากินเพื่อทำเป็นอาหารเราเคยเกิดเป็นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติสาโลหิตเป็นกษัตริย์เป็นลูกน้องเป็นเจ้านาย เป็นข้าทาสบริวารเราเคยเกิดตายเป็นสิ่งเหล่านี้มาหมดตลอดสังสารวัฏยาวนานเราเคยไปเกิดไปตายในนรกในนรกฉานเปรตมนุษย์เทวดาเคยไปมาหมด แล้วเราก็ทุกข์ในทุกๆภพทุกๆชาติเจอแต่ความทุกข์ร้องไห้น้ำตาไหลทรมานตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกภพทุกชาติตลอดสังสารวัฏยาวนาน พระองค์จึงบอกว่าเบื่อหรือยัง เพียงพอหรือยังต่อความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อที่จะออกจากระบบความทุกข์เหล่านี้พร้อมหรือยังที่จะออกจากความทุกข์ ในปัจจุบันเรามีโอกาสในการเกิดเป็นคนแล้วซึ่งเกิดได้ยากมากในการเกิดเป็นคน แต่ปัจจุบันเราได้มีโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์แล้ว แล้ววันนี้การที่ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกก็ยากยิ่งกว่าที่จะมีสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นในโลก การจะมีพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์อุบัติขึ้นมาเพื่อตรัสรู้ธรรมนี้ก็ยากยิ่ง นานๆที่จะมีมาสักครั้งหนึ่ง เหตุปัจจัยเหล่านี้ในปัจจุบันเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์หมดแล้วเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วธรรมะของพระองค์ได้แผ่ไพศาลไปทั่วโลกแล้ววันนี้เราได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว และเราก็ได้เกิดเป็นคนรวมทั้งเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังสัมมาสัมพุทธะก็อุบัติขึ้นในโลก แต่ปัจจุบันเนี้ยเพียงพอหรือยังที่เราจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดกับสังสารวัฏนี้กับการยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ในโลกที่ทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์ไม่จบไม่สิ้นเพียงพอหรือยังต่อความเบื่อหน่ายนั้น ถ้าเรายังติดในรสอร่อยของโลกนี้เราจะเดินออกจากความทุกข์นี้ไม่ได้แต่ถ้าเราเริ่มมองเห็นโทษเริ่มมองเห็นโทษของรสอร่อยของการเกิดแก่เจ็บตายนี้ถ้าเรามองเห็นโทษของมันเราจะหาอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนั้นได้ พระองค์จึงตรัสศีลสมาธิปัญญา3ตัวเป็นวิถีทางแนวทางในการเดินออกจากกองทุกข์นี้เรียกว่ามรรคแปด สามอย่างศีลสมาธิปัญญา ศีลห้าข้อพยายามรักษาให้ได้ ถ้าเรารักษาศีลห้าได้มันจะเป็นการละเว้นในการที่เราเนี่ยจะไปเบียดเบียนชาวบ้านเขาเมื่อเราไม่เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นวิบากกรรมจะส่งผลแก่เราไม่ได้เพราะเราไม่สร้างเหตุผลไม่ต้องรับไม่กินพริกก็ไม่ต้องรับผลของความเผ็ดร้อนของพริกนั้นถ้าเราไปสร้างเหตุต้องได้รับผลของเหตุปัจจัยนั้น ดังนั้นถ้าเราไม่สร้างเหตุของการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราไม่สร้างเหตุแห่งความทุกข์ใน5ตัวนี้เราไม่ต้องรับผลของความทุกข์จาก5อย่างนี้ นี่คืออย่างที่หนึ่งเรื่องศีล จำไว้นะใครจะทำก็ทำไปนะเพราะมันไม่ใช่ข้อห้ามมันเป็นสิ่งที่เรารักษาถ้ารักษาได้ประโยชน์เกิดแก่เรารักษาไม่ได้ก็โทษเกิดแก่เราเลือกเอาแล้วก็ทุกข์ต่อไป สองสมาธิ วันหนึ่งคืนหนึ่งมีสติสัมปชัญญะในการระลึกรู้ตัวอยู่กับตัวเองในปัจจุบันขณะตลอดเวลา ให้เราพยายามรู้เนื้อรู้ตัวให้ได้ การรู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบันขณะคืออะไร วันหนึ่งคืนหนึ่งเราเดินเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยในขณะที่เรานั่งตั้งใจฟังเพลงไปก็มีสติในการตั้งใจฟัง มีสติในการตั้งใจฟังอย่าหลงไหลได้ปลื้มอย่าเพ้อเพลินไปตามอารมณ์พยายามมีสติสัมปชัญญะเดินมาถ้าจะโยกขาเขย่าขาเล็กๆน้อยๆเขย่าหัวเล็กๆน้อยๆก็มีสติรู้ว่ากำลังขยับร่างกายอยู่เป็นการเคลื่อนไหวรู้อยู่พุทโธพุทโธมันจะพุทโธได้ปะวะในขณะที่มันกำลังฟังคอนเสิร์ตกันอยู่ กูว่าลืมพุทโธหมดนะ มันจะเย้ยวเย้ยวกันอยู่นะคงพุทโธไม่ได้นะและอย่าตะโกนแหกปากออกมาในขณะที่เขาสนุกไหมทุกคนพุทโธ ไม่ได้นะมันจะผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะแต่สามารถทำได้ มึงลองพุทโธดูก็ได้นักร้องบนเวทีอาจจะงงๆนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วมึงจินตนาการสิเชิญกูมามึงเชิญกูมาฟังมาสอนธรรมะก่อนอะ แล้วแบบอยู่ในกระแสลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บานมึงคิดดูถ้ามึงเกิดเข้าถึงกระแสแห่งธรรมขึ้นมาในเวลานี้อะแล้วเกิดเจริญอานาปานสติขึ้นมาในขณะที่เขากำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่จะเกิดอะไรขึ้นกูว่างานกร่อยเลยนะจะบอกให้ นักร้องนี่มีกรี๊ดเลยนะจะร้องเท่าไหร่ก็บิ้วอารมณ์ไม่ขึ้นแล้วเพราะอะไรละสังโยชน์ได้ละการพยาบาทเบียดเบียนได้เกิดบรรลุธรรมขึ้นในขณะที่กำลังฟังธรรมอยู่และกำลังจะเข้าคอนเสิร์ตฮาเลยนะกูบอกให้ที่นี่จะเป็นต้นแบบเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราเจริญสติได้เสพทุกอย่างอย่างมีความสุขเราสามารถดูหนังฟังเพลงทุกอย่างได้แต่ประกอบด้วยสติ ไม่ใช่เรากำลังแบบฟังเพลงคนอื่นอยู่เรากำลังฟังเพลงแล้วเราแบบหมั่นไส้อีคนข้างๆทำไมเสียงดังจังเลยอีนี่ตัวเหม็นจังเลยเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วแบบกลิ่นตัวมันออกเนี่ยทำไมอีนี่มันยืนบังกูจังเลยวะอกุศลเกิดนะอกุศลเกิดเวลาเสพคอนเสิร์ตก็ดูของเราไปใครจะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจใครโฟกัสที่ตรงหน้าอย่างเดียวอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยก็เสพกามได้ เสพกามได้แบบไม่มีความทุกข์มีความสุขในปัจจุบันเห็นปะมันทำได้ ประคองสติไว้อย่าไปคิดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครเสพของเราไปแก้ไขที่ตัวเองเขาไม่ทำเราแก้ตัวเอง ตัวสุดท้ายคือปัญญายอมรับตามความเป็นจริงในการใช้ชีวิตของตัวเองให้ได้ ยอมรับความจริงทุกอย่างทุกเรื่องในใช้ชีวิตประจำวัน ยอมรับว่าในโลกมันเป็นแบบนี้คนเขาเป็นอย่างนี้ตัวเราเองเป็นอย่างนี้เขาก็เป็นอย่างนั้น สังคมมันเป็นแบบนี้เขาด่าเราเขานินทาว่าอะไรเราก็มันเป็นแบบนี้โลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์ก็มันเป็นของมันอย่างนั้นจะไปแก้ไขอะไรใครได้ยอมรับไปตามความเป็นจริงก็มันเป็นของมันเช่นนั้นเองเรากลับมาแก้ไขที่ตัวเองง่ายกว่าจบที่เราเบาที่สุด นี่คือเรื่องของปัญญายอมรับซะไม่ต้องไปวิ่งแก้ไขแก้ตัวเองง่ายที่สุด นี่คือหลักคำสอนพระเจ้าคือศีลสมาธิปัญญาแบบง่ายที่สุด หมดแล้วชั่วโมงหนึ่ง ขอให้เรานำหลักธรรมหลักเกณฑ์หลักการเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ ถ้าเรานำเหตุปัจจัยเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์ในการได้ยินได้ฟังธรรมแล้วเมื่อได้ยินแล้วต้องนำกลับไปแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองให้ได้ถ้าเราแก้ไขสันดานคือการกระทำทางกายวาจาใจของเราให้สุจริตได้กายวาจาใจทุจริตจะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะในขณะใดกายวาจาใจสุจริตเกิดกายวาจาใจทุจริตจะดับในขณะใดก็ตามกายวาจาใจทุจริตเกิดกายวาจาใจสุจริตจะดับแทนมันตรงกันข้ามมันจะทำได้ทีละอย่างขณะที่ทำชั่วจะทำดีไม่ได้ขณะที่ทำดีจะทำชั่วไม่ได้ขณะที่คิดชั่วจะคิดดีไม่ได้ขณะที่คิดดีจะคิดชั่วไม่ได้เพราะมันคิดได้ทีละเรื่องมันต้องให้เรื่องชั่วดับไปก่อนเรื่องดีถึงจะเกิดได้มันต้องให้เรื่องดีดับไปก่อนเรื่องชั่วถึงจะดับถึงจะเกิดได้เพราะฉะนั้นมันรู้ได้ทีอย่างพยายามประคับประคองให้มันคิดแต่เรื่องดีๆเมื่อคิดดีคำพูดจะดีการกระทำจะดีตามแก้ที่เรานะพยายามปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าให้ได้โอ้หอประชุมนี้ดีนะ ค่าเช่าแพงมาวะฝากเช็คกันหน่อยนะ เผื่อวันหนึ่งจะมาบรรยายธรรมใช้สถานที่นะ สถานที่มันเข้าท่าดีเว้ย น่าจัด มินิคอนเสิร์ตธรรม มินิคอนเสิร์ตธรรมเดี๋ยวกูมานั่งสวดมนต์นะ <laughs> สวดมนต์ให้ฟัง ไม่ต้องนั่งร้องเพลง แล้วก็สอนธรรมะไป วันที่31ธันวานี้อาจารย์จะจัด สวดมนต์ข้ามปีที่หมอเสงนี่ลานรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมอธรรมศาสตร์รังสิตนะ วันที่31 4 ทุ่มถึงตีหนึ่ง รับ 3,000 คนเพราะห้องประชุมบรรจุได้แค่นั้นมันทำอะไรไปกว่านี้ไม่ได้แล้วก็จะสอนวิธีการสัจชายะหรือการสาธยายหลักตามหลักคำสอนให้เราเนี่ยน้อมไปตามกระแสของการสวดมนต์ให้ได้ทุกวันนี้เราสวดมนต์เนี่ยสักแต่ว่าสวดไปตามท่วงทำนองแต่เราไม่ได้ใส่ใจในเนื้อหาอรรถธรรม อาจารย์ก็จะให้สวดไปที ละบทสวดบทหนึ่งอาจารย์จะอธิบายให้ฟังว่าบทสวดเมื่อกี้เนี่ยเราต้องน้อมใจเข้าหากระแสแห่งธรรมยังไงแล้วจะนำหลักธรรมที่สวดนะมีความหมายว่าอะไรแล้วก็จะอธิบายไปสวดไปอธิบายไปสวดไปแล้วก็เจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกข้ามปีเพื่อเป็นการสร้างกุศลใหญ่พระพุทธเจ้าบอกว่าการเจริญอานาปานสติเนี่ย ในสถานที่ใดเวลาใดก็ตามนั่นเรียกว่าสถานที่อันเป็นทิพย์อันเป็นทิพย์แก่เราเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีจะเกิดขึ้นแก่เราในขณะนั้น เป็นการสร้างเหตุปัจจัยในการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้ใกล้เต็มแล้ว 2,400 กว่าคนละเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้เอง 2,400 คนละจะเต็มละ 3,000 คนเร็วมาก ใครเผื่อว่างไปได้ ไปได้ก็มีข้าวต้มอะไรเลี้ยงนะ บางตอนแรกกะว่าจะเลี้ยงแต่น้ำแต่อีผู้ลูกศิษย์ตัวนี้ท่านบอกว่าไม่ได้อาจารย์กลางคืนมันหิว วันๆไม่ทำหาอะไรต้องแต่จะแดกอย่างเดียวนะ กลางค่ำกลางคืนมึงก็ยังลุกขึ้นมาแดกว่าปัญญากูไม่แปลกใจว่าทำไมมึงอ้วน มีคนพยายามถามอาจารย์เลยนะอาจารย์จะทำยังไงดีให้หนูหายอ้วนเลิกแดกสิจ๊ะ มึงยังแดกไม่เลิกมึงจะหายอ้วนได้ไงคำถาม ประมาณนี้เนาะอันนี้หมดเวลาแล้วเนาะ เพราะว่ามันชั่วโมงหนึ่งพอดีก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ใครมีความทุกข์อยู่อาจารย์ขออำนวยอวยพรให้พ้นจากความทุกข์ไปด้วยดีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินสาธุอนุโมทนาทุกคนนะอนุโมทนาจ้า นะ